ปรากฏว่าอิสราเอลค่ะทิ้งระเบิดโจมตีฉนวนกาซาทางอากาศในช่วงเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ส่งเครื่องบินรบถล่มพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนในเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซาบอกว่ามีคนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4,600 รายค่ะในการทิ้งระเบิดนาน 2 สัปดาห์ของอิสราเอลนี่ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ มีสำนักข่าว AFP เขารายงานนะคะว่าเครื่องบินของกองทัพอิสราเอลเนี่ยทำการโจมตีมัสยิดอัลอันซาซึ่งตั้งอยู่ในค่ายผู้อพยพเจนินในเขตเวสต์แบงก์ตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ทำให้มีคนเสียชีวิต1ราย ทางอิสราเอลอ้างว่ามีกองบัญชาการของกลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มมุสลิมยิฮาดที่ตั้งอยู่บริเวณใต้มัสยิดค่ะเพื่อใช้ในการวางแผนโจมตีอิสราเอลในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ กองทัพอิสราเอลยังได้เปิดเผยภาพที่พวกเขาอ้างว่าเป็นทางเข้า ที่หลุมหลบภัยใต้มัสยิดด้วยค่ะ นี่ค่ะเป็นแผนผังขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นแผนผังที่แสดงให้เห็นว่าฝ่ายกองกำลังมีการเก็บซ่อนอาวุธไว้ในจุดใดของมัสยิดแล้วก็มีภาพถ่ายในโซเชียลมีเดียทำให้เห็นสภาพความเสียหายหลังมีการโจมตีทางอากาศ ภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นภาพซากปรักหักพังของมัสยิดกระจายไปทั่วบริเวณเลยค่ะ แล้วก็มีชาวปาเลสไตน์หลายคนนะคะเขาไปเดินสำรวจความเสียหาย ระหว่างนั้นก็มีไซเรนของรถพยาบาลก็ดังอยู่ด้านหลังด้วยนี่ภาพของซากปรักหักพังต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ สภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์บอกว่าการโจมตีนี้ทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย1รายบาดเจ็บไป3รายนับตั้งแต่ที่กลุ่มฮามาสทำการโจมตีใส่อิสราเอลตั้งแต่วันที่7ตุลาคม มีชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ก็เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลแล้วอย่างน้อย84รายด้วยค่ะ นะคะมีการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บค่ะ สถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซาเปิดเผยเมื่อวานนี้นะคะว่ายอดผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นเป็น 4,651 รายโดย 40% ของตัวเลขนี้ ที่น่าสลดใจก็คือเป็นเด็กแล้วก็มีผู้บาดเจ็บกว่า 14,245 คน แล้ว 70% ของผู้บาดเจ็บค่ะ คือเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ขณะที่การโจมตีของอิสราเอลใส่ฉนวนกาซาตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต 266 ราย แล้วก็ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 177 รายค่ะ ว่ากันตามตรงก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะคะ ในส่วนหนึ่งมีเด็กทั้งนั้นค่ะ ทางด้านสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสหรัฐเตรียมที่จะส่งต่อระบบต่อต้านมิสไซล์เพดานบินสูงแล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตเพิ่มเติมไปยังภูมิภาคตะวันออกกลางเพื่อเป็นการตอบโต้การโจมตีใส่กองทัพสหรัฐในตะวันออกกลางในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐมีการส่งเรือบรรทุกอากาศยาน2ลำพร้อมเรือสนับสนุน แล้วก็ทหารเรือประมาณ 2,000 คนค่ะไปในภูมิภาคตะวันออกกลางในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็กำลังจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่อิหร่านให้การหนุนหลัง ขณะที่ความตึงเครียดในภูมิภาคดังกล่าวพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากสงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนั่นเองนะคะ ฝั่งของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐค่ะนายลอยออสตินนะคะกล่าวในแถลงการว่า หลังมีการหารือกันอย่างละเอียดกับประธานาธิบดีโจไบเดน ถึงท่าทีที่ยั่วยุของอิหร่านในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็กองกำลังตัวแทนของอิหร่านทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง นายลอยเนี่ยเขาบอกว่าผมได้กำหนดขั้นตอนเพิ่มเติมหลายขั้น
بشکه باروت است.
ตอนเพื่อเสริมท่าที ของกระทรวงกลาโหมในภูมิภาคดังกล่าว
هر گونه محاسبه غلط در ادامه این جنگ افروزی.
นอกจากระบบต่อ ต้านมิสไซล์เพดานบินสูงแล้วก็ระบบป้องกันทางขี แพทริออตแล้ว อาจจะมีการส่งทหารเข้าไปในภูมิภาคตะวันออกกลางเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะขั้นตอนเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยสนับสนุนความพยายามในการป้องปรามในภูมิภาคนะคะเพิ่มการป้องกันกองกำลังสหรัฐในตะวันออกกลางแล้วก็ช่วยเหลือการป้องกันตนเองของอิสราเอลด้วย ซึ่งการโจมตีใส่กองทัพสหรัฐในอิรักแล้วก็ซีเรียเพิ่มสูงขึ้นค่ะหลังสงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสได้เริ่มขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรือรบของสหรัฐนะคะก็ได้ยิงโดรนหลายลำแล้วก็ขีปนาวุธร่อน4ลูกที่ยิงมาจากที่ตั้งของกลุ่มกบฏฮูตีในประเทศเยเมนด้วย ฝั่งของสำนักข่าว AFP รายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้กล่าวเตือนว่าการโจมตีใส่อิสราเอลที่มากขึ้นของกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน อันนี้อาจจะเป็นการลากให้เลบานอนเข้ามาสู่สงครามค่ะ
Were Al Jazeera, but many others were very quick to take the Hamas
นับตั้งแต่ที่ กลุ่มฮามาสที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮิ ซบอลเลาะห์
narrative and blame Israel for another strike,
ทำการ โจมตีใส่อิสราเอล ตั้งแต่วันที่
a strike that
7 ตุลาคมที่ผ่านมา อิสราเอลแล้วก็ฮิซบอลเลาะห์โจมตีใส่กันหลายครั้งด้วยนะคะ พันโทโจนาธานคอริคัชโฆษกกองทัพอิสราเอลก็บอกว่า ฮิซบอลเลาะห์กำลังดึงให้เลบานอนเข้ามาสู่สงครามที่พวกเขาจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสูญเสียค่ะ ฮิซบอลเลาะห์เนี่ยกำลังเล่นเกมที่อันตรายมากนะคะพวกเขากำลังทำให้สถานการณ์บานปลาย เราพบเห็นการโจมตีมากขึ้นทุกวัน เลบานอนเต็มใจที่จะเอาความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อธิปไตยของตนเองที่ยังเหลืออยู่มาเสี่ยงเพื่อประโยชน์ของผู้ก่อการร้ายในฉนวนกาซาหรือไม่ นั่นแหละคือคำถามที่ทางการเลบานอนต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ สำหรับการโจมตีกันระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้นักรบของฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิต 4 คน แล้วก็ยังมีสมาชิกของกลุ่มมุสลิมยิฮาดในเลบานอนเสียชีวิตด้วย 1 ราย มีทหารอิสราเอลบาดเจ็บ 3 รายค่ะจากการโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถังของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ รวมทั้งมีแรงงานชาวไทยก็ได้รับบาดเจ็บด้วย 2 คนนะคะนี่คือสถานการณ์โดยรวมที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้านี้นั่นเองค่ะ ขณะที่ทำเนียบขาวของสหรัฐมีการแถลงว่าประธานาธิบดีไบเดนนะคะมีการพูดคุย ทางโทรศัพท์นะคะ
I know we have our divisions as well.
กับนายกรัฐมนตรีริชีซูนักเป็นผู้นำ
We have to get past it.
ของอังกฤษ
Can't let petty partisan ugly politics get in the way of our responsibility as a great nation.
นายกรัฐมนตรี จัสตินทรูโดผู้นำแคนาดา ด้วย แล้วก็มีประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมา
We cannot normalize terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
ครงแห่งฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลผู้นำเยอรมนีแล้ว
I refuse to let that happen
ก็นายกรัฐมนตรี จอร์เจียเมโลนีแห่งอิตาลีด้วยค่ะ
I know we have our
บรรดาผู้นำเนี่ยเขาย้ำการสนับสนุนอิสราเอลแล้วก็ สิทธิ์อันพึงมีในการปกป้องตนเองจากการก่อการร้ายพร้อมกับเรียกร้องให้ปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ รวมไปถึงการคุ้มครองพลเรือนทำเนียบขาวก็ย้ำในแถลงการณ์ นอกจากนี้นะคะยังกล่าวว่าผู้นำชาติตะวันตกแสดงความมุ่งมั่นในการประสานงานเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ประสบภัยสงครามในฉนวนกาซาสามารถเข้าถึงอาหารน้ำการรักษาพยาบาลและก็ความช่วยเหลืออื่นๆที่จำเป็นต่อการตอบสนองความต้องการด้านมนุษยธรรมได้อย่างปลอดภัย โดยให้คำมั่นว่าจะประสานงานทางการทูตอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งแพร่กระจาย รักษาเสถียรภาพในตะวันออกกลางแล้วก็ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาทางการเมืองและสันติภาพที่ยั่งยืน แล้วก็ยังยินดีนะคะที่ขบวนรถบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมชุดแรกข้ามด่านชายแดนราฟาของอียิปต์ไปยังกาซานั่นเอง ด้านนายมาร์ตินกริฟฟิธเลขาธิการฝ่ายกิจการมนุษยธรรมขององค์การสหประชาชาติหรือว่า
As we've been able.
UN ค่ะ
According to the World Health Organization,
เขาระบุผ่าน X นะคะหรือว่า Twitter ว่าขบวนรถบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือชุดที่
the hospital
2จำนวน 14 คัน
in question was one of 20
ก็เดินทางเข้าสู่กาซา แล้ว
in northern Gaza subject
ภายหลังจากขบวนรถบรรทุกความช่วยเหลือชุด
to the announcement by the Israeli authorities
แรก จำนวน 20 คันข้ามพรมแดนจาก
that civilians should leave for their safety.
อียิปต์ไปยังพื้นที่พิพาทเมื่อวันเสาร์ 21 ตุลาคมที่ผ่าน
It's a terrible thought to think of that
มานั่นเองนะคะ นี่นะ คะ
the morning after.
ภาพรวมของทั่วโลกในตอนนี้อย่างที่เอื้อย
However, evacuation for many has simply
รายงานกัน ไปนะคะเรารายงานกันมาทั่วโลกเลยตั้งแต่วันที่
not been possible
7 ตุลาคมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิด
due to insecurity, as we have been discussing in this chamber this afternoon.
ขึ้น หลายๆภาค ส่วนนะคะก็เรียกว่าระดมความคิดเห็นค่ะ และก็หนึ่งในนั้นประเทศไทยของเราเองนะคะก็ต้องเร่งช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลส่วนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็รายงานกันไปแล้วนะคะว่ามีการนำร่างผู้เสียชีวิตของคนไทยนั้นกลับถึงบ้านเกิดเพื่อที่จะจัดทำพิธีนะคะขณะเดียวกันส่วนหนึ่งค่ะก็ต้องเร่งอพยพคนไทยที่มีความต้องการที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาก็คือประเทศไทยนั่นเอง วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็มีความคืบหน้าการอพยพคนไทยจากภัยสู้รบในตะวันออกกลางโดยทางกระทรวงต่างประเทศค่ะก็แจ้งรายละเอียดเที่ยวบินอพยพที่จะกลับถึงไทยก็คือวันนี้ 23 ตุลาคมนะคะ เที่ยวบินวันนี้มีการบินไทย TG 8953 ค่ะอันนี้จากสนามบินดูไบนะคะก็คาดว่าจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ 4:10 น.ค่ะจำนวนผู้ลงทะเบียนในเที่ยวนี้คือ 280 ท่านนะคะพี่น้องคนไทยของเรา ส่วนเที่ยวบินที่ 2 จากเทลอาวีฟค่ะ คาดว่าจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิ คืนนี้นะคะ เกือบ 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 50 นาที เที่ยวนี้มีจำนวนผู้ลงทะเบียนพี่น้องคนไทยของเรา 235 ท่านนั่นเอง สำหรับสถานะคนไทยที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอล จากสถานะคืนวันที่ 21 ตุลาคมที่เป็นตัวเลขในวันนั้นนะคะ พบว่ามีผู้เสียชีวิต 30 ราย อันนี้ยังคงเดิม รวมไปถึงผู้บาดเจ็บ 18 ราย มีเพิ่มขึ้นอีก 2 ราย และมีคนที่คาดว่าถูกควบคุมตัวจำนวน 19 รายก็ยังคงเดิมค่ะ ทางกระทรวงต่างประเทศก็แจ้งนะคะว่าตามที่มีการกล่าวถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตว่ามีจำนวน 31 คนนั้น เป็นตัวเลขตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ โดยตัวเลขทางการก็ยังคงเป็น 30 รายเท่าเดิมนะคะ นี่นะคะพี่น้องคนไทยของเราทางกระทรวงต่างประเทศ ก็พยายามที่จะพาพี่น้องคนไทยของเรากลับสู่บ้านเกิดอย่างปลอดภัยทุกๆเที่ยวบินนะคะ ขณะเดียวกันในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ มีคลิปหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นทีมบัวแก้วนะคะ หรือว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยในอิสราเอลเขาก็ดูแลพี่น้องคนไทยของเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีการลำเลียงสิ่งของเครื่องใช้เพื่อช่วยเหลือค่ะ ก็เป็นการส่งทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สนับสนุนสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟเพื่อที่จะช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนไทย แล้วก็แรงงานไทยในอิสราเอล โดยการลำเลียงสิ่งของเครื่องใช้จำนวนมากจากประเทศไทยมาช่วยเหลือด้วย ดูในคลิปนี้กันนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ หลังจากที่มีพี่แจ๋นใช่ไหมคะ พี่แจ๋มชาวไทยที่เขาอยู่ในอิสราเอล10 กว่าปีแล้วก็รายงานกันไปสัปดาห์ที่แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเราใน ที่อิสราเอลแล้วตอนนี้พี่แจ๋มเองก็กลับมาที่ เมืองไทยเหมือนกันนะคะนี่นะคะนี่ก็เป็นทีมบัวแก้วในอิสราเอลก็ดูแลพี่น้องคนไทยนำสิ่งของเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะโดยเฉพาะน้ำดื่มเนี่ยแหละค่ะ ก็ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านด้วยนะคะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือกันในยามยากแบบนี้ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook ทุกๆช่องทางด้วยนะคะจากหลายๆพื้นที่นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านส่งแรงเชียร์แรงใจวันนี้ต้องขออภัยจริงๆค่ะใช่ค่ะ เสียงของเอื้อยอาจจะไม่ค่อยใสแจ๋วนะคะต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเดี๋ยวจะพยายามรักษาตัวให้หายนะคะท่านผู้ชมด้วยนะคะก็รักษาตัวด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะพูดถึงพี่น้องของเราในอิสราเอลเนี่ยปรากฏว่าก็บางส่วนเนี่ยก็เดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยแล้วนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับทางครอบครัว มีแรงงานไทยท่านหนึ่งค่ะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ นั่นก็คือนายชาญชัยชิดโคกสูงอายุ31ปี เขามาเล่าให้ฟังเขาเปิดเผยถึงวินาทีที่ต้องไปเห็นขีปนาวุธยิงขึ้นฟ้านะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเขากลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็คิดว่าก็คงจะไม่กลับไปแล้วนะคะ หนุ่มคนนี้เนี่ยวัย 31 ปีนะชาญชัยนะคะ ก็เพิ่งจะกลับมาประเทศไทยถึงบ้านเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมามีครอบครัวพ่อแม่ภรรยาแล้วก็ลูกชาย2คนนะคะอยู่ต้อนรับการกลับมาอย่างพร้อมหน้านี่ พี่น้องบ้านเฮาค่ะเวลากลับมานะคะผูกคอต่อแขนค่ะนี่ค่ะผูกสายที่มือนะคะเรียกว่าเป็นธรรมเนียมรับขวัญกันข้อมือทั้งสองข้างนี่แหละเรียกขวัญจากญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ นายชันชัยบอกว่าตัวเองนั้นเดินทางไปทำงานในอิสราเอล3 เดือนกว่า แล้วก็ทำงานเก็บมะเขือเทศอยู่ในหมู่บ้านเยชา แถวภาคกลางตอนใต้ของอิสราเอลห่างจากฉนวนกาซาก็เพียง 6-7 กิโลเมตรเท่านั้น วันแรกเนี่ยทางกลุ่มฮามาสก็บุกเข้ามายิงประชาชนอิสราเอลก็คือวันที่ 7 ตุลาคมนี่ คลิปที่เขาเอามาให้ดูนะคะนี่นะคะเขากำลังนอนอยู่ในแคมป์คนงานได้ยินเสียงไซเรนเตือนเดี๋ยวให้ไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้โคตรหลายเลย
บังเกอร์เด้อ
นนท์มาดูหน่อยเถอะ
เดี๋ยวคนนึงไปเดี๋ยวคนนึงไปเมื่อกี้ก็ไทยวันใหญ่เดี๋ยวสัก ครอบเสือมันนอนเลยไป
นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปที่อยู่ที่อิสราเอลนะคะ นายชันชัยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเขานอนอยู่ในแคมป์คนงานก็ได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนเตือนนายจ้างก็แจ้งให้คนงานออกมาจากแคมป์เพื่อเข้าไปหลบในบังเกอร์นั่นเองแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเขาพอเขาไปส่องดูบนท้องฟ้าท่านผู้ชมเป็นแสงจรวดยิงเข้ามาจำนวนมาก นี่นะคะแล้วก็ใกล้กับเขาเท่านั้นเอง เราดูจากตรงนี้ยังไงก็ไกลจากเราค่ะแต่เนี่ยคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะเขาก็ถามรุ่นพี่ที่ไปทำงานก่อนก็บอกว่าที่เนี่ยเกิดเหตุยิงกันทุกปีนะแต่ครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งตอนนั้นก็ได้แต่ติดตามข่าวทางสื่อโซเชียลต่างๆที่เป็นกลุ่มแรงงานไทยด้วยกันก็ส่งแจ้งมาก็รู้แล้วว่ามีการบุกโจมตีภาคพื้นดินด้วยแล้วก็มีคนถูกกราดยิงเสียชีวิตจำนวนมาก เขากลัวมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะกลับบ้านที่เมืองไทยเพราะว่าคิดถึงภรรยาแล้วก็ลูก2คนมาก นี่เป็นคลิปที่เห็นไหมคะแรงงานไทยเนี่ยเขานั่งรถไปแบบนี้ โดยที่เขาบอกว่าเขามีลูกชาย2คนตอนนี้อายุ8ขวบกับ5ขวบนี่วัยกำลังน่ารักเลย แต่ที่ยังไม่กลับเพราะว่าอยากจะได้เงินเดือนก้อนสุดท้ายนับเป็นเงินไทยก้อนสุดท้ายของเขานี่ตั้ง 70,000 บาทเลยนะคะเกือบแสน เนื่องจากว่าอุตส่าห์อดทนทำงานกว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันเดี๋ยวมีเสียงเขาด้วยนะคะ ถ้ากลับก่อนเนี่ยนายจ้างจะไม่ให้เงินเดือนต้องทนอยู่ถึงวันจ่ายเงินเดือนก็คือ 12 ตุลาคมไปแล้ว พอหลังจากได้เงินเดือนพอทราบข่าวว่าทางรัฐบาลไทยจะส่งเครื่องบินมารับก็ตัดสินใจแจ้งความประสงค์ที่จะเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ด้วย ซึ่งตัวเองเนี่ยเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลไปยืมเงินน้ามาเกือบ 100,000 นะคะโชคดีที่น้าบอกว่าไม่คิดดอกเบี้ยถ้าอยากกลับก็กลับมาเลยอะไปฟังเสียงพี่ชาญชัยกันหน่อยค่ะ
ก็ช่วงวันแรกวันที่7นะที่ว่ามีสงคราม วันนั้นมันเป็นวันเสาร์ ผมก็ นอนอยู่ผมไม่ได้ไปทำโอเขานายจ้างให้ไปทำโอไงครับ ก็อยู่ดีก็ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็ได้ยินเสียง ไฟ ที่เขาเตือนในหมู่บ้าน เสียงพวกไฟเลนพวกบอกให้ออกมาในบังเกอร์ครับ ผมก็วิ่งเข้าบังเกอร์กัน จากนั้นก็อยู่ในบังเกอร์หลายชั่วโมงเลยเพราะว่าเขายิงเข้ามาเยอะเลยมากเลยครับมันมีสงครามทุกปีแต่ว่าปีนี้มันรุนแรงไงพี่ ครับ เพราะคนเก่าๆที่เขาอยู่นานเขาจะบอกว่าเตรียมที่ไม่เกินอาทิตย์ที่ว่าเขาเคยอยู่มา แต่ว่าครั้งนี้มันมีเหมือนแบบภาคพื้นดินบุกเข้ามาไงเลยมันดูแบบน่ากลัวกว่าเก่าก่อนสงครามอยู่แล้วครับ แต่ผมรอรับเงินเดือนก่อน พอ ผมรับเงินเดือนวันที่12แต่ว่าสงครามมันมาเกิดวันที่7ไงเลยผมเลยต้องชะงัก การที่ว่าจะกลับไทยเขาก็บอกว่าให้กลับไปนะแต่ผมว่าผมไม่กลับไปแล้วผมทำงานอยู่ไทยดีกว่าครับ
ครับแต่อยู่ไทยมันได้เงินน้อย
ได้เงินน้อยก็จริงครับแต่ว่ามันสบายตัวเราสบายใจหลายๆอย่างพี่ ใช่ได้อยู่กับลูกกับครอบครัว
จากใจของนายชาญชัยนะคะที่เขาได้ไปทำงานที่อิสราเอลตอนนี้ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวกับลูกๆกับภรรยานะคะนี่เขาก็เล่าให้ฟังถ้าให้กลับไปก็คงจะไม่กลับไปแล้วนี่นะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ